ยายถ่ายไปตั้งสองนาทีสองชั่วโมงแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆนี่ น้ำทะเล คนเรือเขาจะอยู่กันอย่างนี้เพื่อนๆ ยายเนียนพากิน ติดตามเรานะ เราจะพาไปเที่ยวที่แปลกๆ กินของแปลกๆ นี่วิถีคนเรือ เวลาเอาเรือขึ้นมาทำสีทำเครื่อง ทุกคนต้องมาที่นี่ ที่คานเรือนาเกลือนะเพื่อนๆ ทะเล ทะเลที่นาเกลือ จะไม่เหมือนที่พัทยานะ ที่พัทยาน้ำจะใส ที่นี่ดินมันเป็นดินเลนจ้ะ หอย หอยไข่จะอยู่เยอะ จะมีหอยไข่หอยตลับ เขาจะเวลาน้ำลงนะ ลงไปไกลนู้นเลยจะลงไปหาหอยกัน แต่วันนี้น้ำเต็ม จ้าหวัดดีจ้า ยายเนียนพากิน